ปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้มองในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยน่าจะกลับมาแกว่งตัวผันผวนอยู่ในกรอบมากขึ้นหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ปิดลบไป สองจุดห้าศูนย์ จุดสำหรับในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม ขณะที่ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยปิดลบไปประมาณ สามจุดสี่ศูนย์ จุด มองในส่วนของดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย หลังจากที่ไม่สามารถยืนเหนือระดับ เก้าร้อยหกสิบ จุดได้โดย มีความกังวลในเรื่องของการปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐเนี่ยดูแล้วอาจจะกลับมามีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็ ในเรื่องของการที่ World Bank เนี่ยปรับลดคาดการณ์ขยายตัวของเศรษฐกิจโลกลงมาที่ระดับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เนี่ยเป็น ปัจจัยกดดัน โดยถ้าดูในส่วนของ Fund Flow เองเนี่ยอาจจะเข้ามาช่วยประคองการ อ่อนค่าระหว่างวันได้อยู่บางส่วน แต่ว่ากรอบการเคลื่อนไหวก็ยังไม่น่าจะไปไหนสำหรับในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม ในวันนี้ มองกรอบอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อยหกสิบ จุด ก็ยังต้องจับตาดู ในส่วนของแรงขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาติในตลาดอนุพันธ์ที่เมื่อวานก็กลับมาขายอีกครั้ง ราว เก้าร้อยยี่สิบสาม สัญญา สำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนแนะนำขึ้นขายลงซื้อ เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม ในกรอบ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อยหกสิบ จุด ถ้าหลุดระดับ ดังกล่าวไปก็กลับมาเก็งกำไรตามทิศทางที่ มองว่าถ้าผ่าน เก้าร้อยหกสิบ ก็อาจจะไปต่อ แล้วก็ถ้าหลุด เก้าร้อยห้าสิบ ก็ น่าจะลงไปที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง เก้าร้อยสี่สิบ จุด ส่วน Gold Future เนี่ยวันนี้เรามองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวไซด์เวย์อิงทางบวกได้บางส่วน ถึงแม้ว่า ค่าเงินบาทยังแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องแล้วก็เป็นแรงกดดันอย่างหนัก โดยในส่วนของอาราคาทองคำสปอตเนี่ยเมื่อคืนดีดตัวขึ้นทดสอบระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญตอบรับ ในเรื่องของเฟดที่ยังไม่ถอนมาตรการ คิว อี ออกไปในเร็วๆนี้ รวมถึงคาดการณ์ในเรื่องของธนาคารกลางญี่ปุ่นจะปรับเพิ่มเป้าหมายเงินเฟ้อไปที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ ทองคำถูกดึงดูดในฐานะ สินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะเริ่มเห็นการชะลอการอ่อนค่าลงใน ช่วงการซื้อขายเมื่อคืนแล้วก็เช้านี้ โดย เนื่องจากว่าในส่วนของธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มออกมาแสดงความเห็น ที่ออกไปในทิศทางที่จะเบรกค่าเงินยูโรแล้วก็เยนที่แข็งค่าขึ้นมาก่อนหน้านี้ รวมถึงในส่วนของความกังวลที่มีต่อ ประเด็นเกี่ยวกับการปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กลับมาหนุนดอลลาร์สหรัฐให้ rebound ขึ้นอีกครั้ง ส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยยังคงต้องระวังความผันผวนของราคาทองคำในช่วงของการฟื้นตัวต่อไปทดสอบระดับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ในกรอบแนวโน้มที่ยังเป็นขาลงอยู่ ส่วน จี เอฟ จี สิบสาม วันนี้เนี่ยเรามองว่ายังมีลุ้นขยับขึ้นทดสอบระดับ สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาท แต่ว่านักลงทุนอาจจะเลือกไปใช้ ยู เอส ดี Future เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการแข็งค่าของเงินบาทในช่วงนี้ แนะนำในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนคือ สถานะรอง จี เอฟ จี สิบสาม เนี่ยยังให้รอทำกำไรบริเวณ สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ส่วนสถานะใหม่ที่จะเข้าไปเก็งกำไรรองเนี่ยยังให้รอจังหวะที่ย่อลงมา ใกล้ระดับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future วันนี้น่าจะเห็นการพักตัวแต่ คงจะยืนเหนือระดับ สามพันสามร้อย บาทได้ต่อไป โดยถ้าดูในส่วนของราคาน้ำมันดิบ Brent ที่มีการอ่อนตัวลงมาใกล้แนวรับ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า เหรียญ หลังจากที่มีรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐ ออกมาจาก เอ พี ไอ เนี่ยเพิ่มขึ้น สี่หมื่นหกพัน บาร์เรลในสัปดาห์ก่อน แล้วก็ ทำให้มีการคาดการณ์ ที่มีน้ำหนักมากขึ้นว่า อี ไอ เอ เนี่ยจะมีการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันในคืนนี้ราว สองจุดสาม ล้านบาร์เรลจากผลสำรวจของรอยเตอร์ อย่างไรก็ตามเนี่ยยังต้องจับตาในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนแล้วก็สหรัฐ ต่อไป โดยในวันนี้เนี่ยจะมีการรายงานข้อมูลเงินเฟ้อ หลังจากที่ดูเหมือนว่าตัวเลข ในส่วนของ ภาคการผลิตของสหรัฐเมื่อคืนนี้ในแถบนิวยอร์กเนี่ยที่มีการรายงานออกมาจะเป็นแรงกดดัน แต่ว่า ตัวเลขค้าปลีกที่ออกมาเพิ่มขึ้นเกินคาดก็ยังช่วยประคองการพักตัวของราคาน้ำมันดิบในสหรัฐแล้วก็ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ได้อยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์วันนี้เนี่ยน่าจะชะลอการพักตัวแถวระดับ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญ ส่วน บี อาร์ จี สิบสาม เนี่ยยังแนะนำว่าสามารถถือสถานะรองต่อได้เพื่อรอจังหวะทำกำไรเมื่อดีดกลับอีกครั้งขึ้นไปบริเวณ สามพันสามร้อยหกสิบ ถึง สามพันสามร้อยแปดสิบ บาท โดยสถานะใหม่ที่จะเข้าไปเปิดลองให้รอจังหวะพักตัวแต่ไม่หลุดระดับ สามพันสามร้อย บาท ส่วน ยู เอส ดี Future เนี่ยเรามองแนวโน้มวันนี้น่าจะแกว่งตัวผันผวนอิงทางอ่อนตัวต่อเนื่อง โดยในส่วนของค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ยังคงแข็งค่ารุนแรงหลุดระดับ สามสิบ บาทลงมาในที่สุด จากการที่ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเนี่ย ยังคงเข้ามา ในส่วนของตลาดตราสารหนี้เมื่อวานเนี่ยซื้อสุทธิไปกว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านบาท แม้ว่าในส่วนของ ตลาดหุ้นในบ้านเราเนี่ยก็ยังเห็นในส่วนของการซื้อสุทธิแต่ว่าน้อยลงมาที่ระดับประมาณ ห้าร้อยสอง ล้านบาทเมื่อวานนี้ ขณะที่ในส่วนของคาดการณ์ตัวเลข จี ดี พี ของเยอรมนีที่ขยายตัวเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเจรจาเพิ่มเพดานหนี้ของสภาคองเกรส ก็น่าจะยังทำให้ ในส่วนของสภาพคล่องเนี่ยไหลเข้ามาในตลาดหุ้นเอเชียแล้วก็ตลาดในบ้านเรา ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัว ยู เอส ดี เอฟ สิบสาม เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงทดสอบระดับ สามสิบจุดศูนย์ห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐตามทิศทางของค่าเงินบาทที่มีโอกาสแข็งค่าลงทดสอบระดับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ บาทต่อไป ยังแนะนำให้ short ยู เอส ดี เอฟ สิบสาม ต่อโดยตัดขาดทุนที่ระดับ สามสิบจุดหนึ่งสี่ บาท ส่วนสถานะใหม่ในจังหวะที่ดีดตัวขึ้นมาระหว่างวันเราก็แนะนำให้เข้าไปเปิด short ได้ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ